ไปเลยเว้ยสำหรับทางด้านของจีป้อจีป้อพาหนีครับนี่ครับอดีตนักบอลทีมชาติไทยเจอกันเองเฮียแล้วไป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 ยังโย
แล้วก็ตรงนี้ก็ดูขยับมาไอ้ขมอดมันบนอ่ะ
ภาคเหนือโอ้โหแล้วผีมาจังหวะนี้จับบินแล้วก็ยัดเรียบ ยังโง่แล้วก็ฟาวเอาละครับนี่ครับต้องมารอรุ้นครับฟรีคิกครับสำหรับจังหวะนี้ อู้แค่คิดก็สนุกนะในรอบแปดทีมเดือดทุกคู่
แมลธนาชนะบุตรแล้วยัดขวา
เฮ้ย
แล้วก็
พี่เคย
โอ้ สนุกจะเป็นน้องเชลซีเอาละครับดูครับมาเปิดยาวๆมาจังหวะนี้แล้วดูครับจ่าแซมอภิสิทธิ์มาแล้วแล้วจ่าแซม
แล้วก็
เฮ้ย
จุด โจ ว่าถ้าวันนี้ขอเสนอคำว่า
ว้า
เฮียแล้วเจม โอ้ไม่ฟาวครับดอกนี้ครับโอ้ผู้สินหันกลับมาบอกว่าไม่ฟาวครับโอ้ นี่แหละครับผลของ วี เอ อาร์ เอาละครับกลับมาลุยต่อครับเริ่มเลยกันใหม่ครับสามียาวขึ้นมาด้านหน้าเอาเลยเว้ยไอ้ขมอดครับดึงบอลมาสำหรับตรงนี้ไปไม่ดีโต้กลับทันทีไปเลยเว้ยสาราวุธมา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 ฉกแล้วก็
แล้วก็
ฟาว
เสียแล้วฮะดู
ครับสำหรับตรงนี้โต้กลับมาทันทีดึงบอลมาสองว่างานไปไม่ดีโต้เอาเลยเว้ยไปเลยเว้ยสำหรับทางด้านของจีลีจีโป้จีลีจีโป้จีลีจีโป้ใส่ใส่
เแล้วก็
เฮ้ย เอาละครับโต้กลับมาทันทีสำหรับตรงนี้น้องเชลซีตีบอลโย
กลับมาใหม่กระชากรากเลยให้มาที่โค้ชแมนธนาชนะบุตรออกมาที่สลาวุธปาสุขมอนมาอยู่ที่โค้ชแล้วก็โค้ชแมนเลย
เอาละครับโค้ชแมนครับดึงบอลมาสำหรับตรงนี้ต้องมาดูครับนี่ครับมาทีมชาติของกากหมาโอเคไหม
นี่ครับมาสวัสดี สามพันสี่ร้อย แล้วโก
ย
ยังอยู่
จะมาสำหรับตรงนี้ไปไม่ดีผู้สำรับไปได้สบายเอาละครับเป็นการประกบขวาครับพลังงานไปไปเลยจ้าสำหรับทางด้านของเด็กปั๊มลักจริงโอ้โห
เอาครับมา
พอดีครับแป้เป็นทางด้านของจันแห่งครับอนุรักษ์เฮ้ยยกตัวยาวขึ้นมาด้านหน้าครับออกมาด้วยจาลังจาแชมจาลังจาแชมจะแข่งโป้งหรือไม่จะแข่งโป้งหรือไม่มาเด้แข็งเหรอมาเด้แข็งเหรอไอ้เหี้ยดึงไม่ลงแล้วก็พลัดโอ้โห มันแดกอะไรวะเนี่ย
ไหลออกมาที่สราวุธครับเจ้าหนุ่ยไมโครกระชากดีเซลแล้วก็สตีนมาโจสองไหลมาหนุ่ยแล้วโก เฮ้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  ขึ้นนำครับทางด้านโอ้เด็กปั๊มรักชิงไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
เดี๋ยวแข่งโป๊กไอ้ตัวนี้โชว์งานเฉยวันนี้และโยกยาวขึ้นมาเอาเลยเอาเด็ดติดเฮียแล้วคำมอดไหลมาจีโป้เรียบ
จีแล้วก็จีแล้วก็จี
ป้อ
จีแล้วก็จีแล้วก็จี
ป้อ
นี่แหละครับจีป้อ
โอ้เอาละครับนี่ครับ
หนึ่งประตูต่อหนึ่งของอะไร
โอ้เอาละครับขยับขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูมาสำหรับจุดนี้ว่าไงไปเลยจ้าสำหรับทางด้านของเด็กปั๊ม รักจริงเด็กปั๊มเฮียแล้วแบบนี้แล้วก็บีบดีรัดเรียบเฮ้ยเรียบ
โก้
เรียบ
โก้
โก้ เฮี โอ้ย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  โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮียและเจ็บ
ตอนเนี่ยเป็นไปได้ เดี๋ยวละครับเด็กตามรักจริงครับพวกเราแซงนำมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งเอานะครับดูครับขยับมาตรงกลางเอาแล้วก็โอ้ยดูว่าผู้รักษาประตูปัดตกไว้ได้โอ้โห
จับโยกเฮียเอาขึ้นมาไม่ผ่านครับสลาวุธครับมาโซยกมาทำราชบุรีเฮียแล้วและโตกับประดีดีออกมาได้ขมอดแล้วไปไม่ผ่านแล้วก็ฟาว
โอเคคำมอดขอโทษเพื่อนด้วย
บอกมาเน่อาทิตย์สุนทรพิษบอกว่านี่แหละครับเดี๋ยวต้องมาดูครับสายปัดซบของข้าพเจ้าสมัยที่ข้าพเจ้าเล่นเลยครับฟุตบอลทีมชาติไทย
นี่แหละครับอาทิตย์สุนทรพิษ วันนี้ในทีมชาติเนี่ยมาหลายคนเลยทีเดียวอาทิตย์สุนทรพิษสาย
เฮ้ย
โอ้นี่ครับเจ้าพ่อ ลูกนิ่งครับ
มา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 โชคยังอยู่แล้วปาดมาสามราชบุรีมีพื้นที่ธนาแล้วใส่ใส่เรียบเฮ้ย ไอ้เสา
บัดเซ็ตไอ้ดูครับ เจ้าหนุ่ยสลาวุธมาสุกยืนคู่กับโค้ชแมนธนาชนะบุตรแล้วเฮ้ยยังอยู่
โอ้ไอ้และยัดมาทำราชบุรีไปไม่ผ่านธีรพัฒน์ครับจับขยกโยกขึ้นมาเป็นการประซ้ายออกมาที่หนุ่ยสลาวุธมาส่งปาประกลางเอาเลยธนาชนะบุบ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 เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
ยัง
โย
แซมอภิสิทธิ์ประคองประคองประคองไปแล้วก็โก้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 ยังอยู่
ครับสามราชบุรีครับนี่ครับไอ้ แล้วก็ ฟาว
กลับขวา
เอาละครับจับขยกโยกขึ้นมาครับสามราชบุรีออกมาที่หนุ่ยสลาวุธแล้วพลิกมาอย่างนี้เรียบ
เรียบ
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 ยัง
ยัง
แล้วก็
โม
เฮโล เด็กปั๊มรักจริงไหลเข้าเส้นชัย เดี๋ยวขออนุญาตครับจบจากคู่นี้นะครับในสนามที่สองนะครับเราจะทำการมูฟนะครับอุปกรณ์สนามนู้นมาอยู่สนามนี้เพื่อจะทำเป็นสองมุมกล้องนะครับขอประทานอภัยครับรอสักครู่ครับ